สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสุดจัดปนัดดารู้ในสิ่งที่ไม่ได้นึกลึกในสิ่งที่ไม่ได้คิดรวมถึง hot issue ในโลกโซเชียลต่างๆความรุนแรงของเด็กและสตรีและเรื่องราวของคนดังจะถูกตีแผ่ในรายการสุดจัดปนัดดาทางอมรินทร์ทีวี hd ช่อง สามสิบสี่ ค่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอมีชื่อเสียงเรียงนามโด่งดังนะคะจากการที่เรารู้จักในภาพยนตร์ที่หลายๆคนรู้จัก เขาเรียกว่าสมญานามของผู้ชายคนหนึ่งแดงไบเล่ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาของคุณแดงไบเล่ค่ะนั่นก็คือคุณวัลภานั่นเองนะคะเพียงแต่ว่าเธอเพิ่งเสียชีวิตลงไป ด้วยสภาพที่ หดหู่ใจ แต่วันนี้ทายาทคนสำคัญของแดงไบเล่และคุณวัลภาจะมาที่รายการสุดจัดปนัดดาค่ะ
ไม่ค่อยเอาใจพาเหมือนเมื่อก่อนอะ มันแต่ยุ่งอยู่ไอ้พวกกุ้ยข้างถนนนั่นแหละ
พา เป็นเมียเราอะ ต้องอดทน
สุดจัดปนัดดานะคะขอต้อนรับทายาทคนสำคัญของคุณวัลภาเมียของแดงไบเล่นะคะนั่นก็คือคุณประธานพิบูลหรือคุณบอลค่ะสวัสดีค่ะ คุณบอลคะขออนุญาต แสดงความเสียใจก่อนนะคะเรื่องคุณแม่ด้วยท่านจากไป สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามเกี่ยวกับตัวคุณสักนิดนึงตอนนี้คุณบอลอายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสาม ตอนนี้ทำงานอะไรบ้างเอ่ย
ตอนนี้ก็ มีเป็นงานจ็อบ
ค่ะ
งาน organize
อืม
ด้านเครื่องเสียงด้านเวที แล้วก็ติดกล้องวงจรปิด
อืม คือเป็นสายแบบว่าบริษัทรับจ้างได้ด้วยอะไรได้ด้วยนะคะถามสักนิดนึงแล้วนี้เนี่ยคุณอาศัยอยู่กับคุณแม่มาก่อนหรือคนต่างคนต่างอยู่คะ
ใช่ครับ ผมอยู่คุณแม่มาก่อนครับ
อยู่กับคุณแม่มาก่อน
ครับ
แล้วตอนที่ไปทำงานท่านก็อยู่กับใครคะ
อยู่ก็อยู่ในห้องห้องของตัวเองเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ข้างๆห้องเป็นห้องน้าน้าชาย
อือฮึ อ๋อก็คือไม่ไกลกัน
อยู่ติดกันนะครับ
เป็นห้องเช่า
เป็นคอนโดครับผม
อ๋อเป็นคอนโดนะคะโดยที่ห้องเนี่ยหมายถึงว่าน้าชายอยู่ห้องนึง
ครับ
คุณแม่อยู่ห้องนึงแต่คุณอยู่กับคุณแม่
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วถามสักนิดนึงว่าคือส่วนใหญ่แล้วพวกเราเนี่ยนะคะจะจำภาพของเมียแดงไบเล่นะคะจากภาพยนตร์
ใช่ครับ
นะคะตัวจริงคุณแม่เหมือนกันไหมคะกับนักแสดง
ก็มีส่วนคล้ายกันบ้างครับ
คล้ายๆกัน
ครับผม
สมัยท่านสาวๆสวยขนาดไหนคะ
ก็ถ้าเคยติดตามผลงานภาพก็น่าจะเคยเห็นนะครับ
ค่ะ
ก็ ถ้าจะจะบอกว่าสวยไหมก็สวยเลย
นี่ ถาม นี่นี่ในภาพนี้เลยนะคะจริงๆเป็นคนที่สวยดูแบบสวยสดใสเปรี้ยวมาก
ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือหน้าคมชัดมากๆเลย
ฮะ
เอ่อถามสักนิดนึงว่า วันที่คุณแม่เสียชีวิตวันนั้น เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วคุณบอลอยู่ที่ไหนคะ
ผมเดินทางกลับจากเชียงใหม่
ไปงานมา
ครับ
ค่ะแล้วคุณแม่เอ่อ เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรคะ
เสียชีวิต ก็ที่เท่าที่เจ้าพนักงานบอกก็ โรคสูงอายุครับ
โรคอะไรนะคะ
โรคคนแก่
โรคคนแก่
ครับผม
ค่ะ คือตอนนั้นคุณแม่อายุเท่าไหร่คะวันที่เสียชีวิต
เจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดสิบหก แล้วท่านมีโรคติดประจำตัวอะไรบ้าง
ก็โรคทั่วไปของคนแก่ฮะ
ค่ะ
พวกเบาหวานความดันอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อมีเป็นประมาณนั้น
ครับ
นะคะ ชีวิตของคุณวัลภา ใน วัยชรา
ฮะ
ถามสักนิดนึงว่าท่านอยู่ด้วยสภาพแวดล้อมยังไง
เมื่อก่อนห้องที่พักก็ โอเคสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ
อืม
พอหลังจากไฟไหม้ก็ อยู่กันตามสภาพ
ตามสภาพ
ครับผม
เห็นบอกว่าก็ลำบากกันเหมือนกัน
ครับ
นานหรือยังคะที่ไฟไหม้
เมื่อวันที่แปดธันวาปีที่แล้ว
แปดธันวาคมปีที่แล้วนี่เอง
ครับ
ไฟไหม้ได้ยังไงเอ่ย
เท่าที่ทราบสาเหตุก็คือน่าจะเป็นจากการจุดเทียนของแม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะผมออกมาตลาด
อืม
ออกมาหาซื้อของกิน
ค่ะ
เมื่อกลับไปก็ แวะซื้อน้ำแข็งปุ๊บก็มีคนพูดว่าไฟไหม้ไฟไหม้ผมก็เลย สังรู้สึกสังหรณ์ใจ
อืม
ก็รีบเดินเข้าไปในคอนโดก็เห็นว่าเป็นห้องตัวเอง
อ่า แล้วเสียหายเยอะแค่ไหนคะ
ก็คือทุกอย่างอะครับในห้อง
ทุกอย่างเลยเหรอ
ครับ
แล้วคุณแม่หนีออกมาทัน
ออกมาทันครับเพราะแม่อยู่ในห้องน้า
อืม
แล้วเพื่อนน้าเขาเห็นควันไฟแล้วมีคนข้างล่างคอนโดก็พูดเรื่องควันไฟ
ค่ะ อืม
ก็เลยออกมาเปิดประตูออกมาดูก็เห็นว่าเป็นไฟไหม้ก็เลย ออกมากันสองคนลงมาข้างล่าง
อ๋อแสดงว่าของทุกอย่าง
ครับ
พังหมดเลย
ก็คือมีติดตัวแค่เสื้อผ้าชุดเดียว
อ๋อที่หนีออกมาได้ที่ใส่อยู่ติดตัวแค่ชุดนั้น
ครับ
นอกจากนั้นของก็ไม่เหลืออะไรเลย
ฮะ
เตียงนอนก็ไม่เหลือ
ทีวีตู้เย็นไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม แล้วกลับกลายเป็นว่าสภาพที่คุณแม่ต้องนอนหลังจากที่แปดธันวาที่เกิดเรื่องณวันนั้นคือก็เป็นฟูกที่
ฮะ ครับผม
เอามาจากไหนฮะ
ก็คือพวกกันให้มาครับ
อืม
ก็คือพอหลังจากไฟไหม้ก็มีความช่วยเหลือจากคนในภัทรในคอนโดเนี่ยฮะที่รู้จักกันก็ช่วยกัน
ค่ะ คนนู้นช่วยมานิดนึงคนนี้ก็
เสื้อผ้ามามั่งอะไรมั่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ความช่วยเหลือของเทศบาล
ค่ะ แล้วก็อยู่กันตามสภาพ
ครับ
ถ้าอย่างที่เห็นนะนะคะ
ฮะ
ลำบากไหม
ก็ที่สุดนะครับ
ที่สุด เห็นบอกว่าถ้าเท่าที่ จับความรู้สึกได้เนี่ยคุณคงรู้สึก เสียใจที่ตัวเองและแม่ก็อยู่ในสภาพนั้น
ครับ
คุณแม่เล่าเล่าเรื่องตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะในอดีต
ก็เล่าเป็นเรื่องใน ในครอบครัวครับเป็นเรื่องแบบเล่าสู่กันฟังแทบทุกวันนะครับ
อืม
จะมีเวลาล้อมวงนั่งกินข้าวกันก็จะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังมาตลอด
อืม เล่าว่าตัวเองเคยร้องเพลง
เมื่อก่อนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงใช่ครับ
อ่า ค่ะช่วยเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมคะเกี่ยวกับคุณแม่ชีวิตคุณแม่ค่ะ ที่แม่เล่าให้ฟังว่าแกเคยทำอะไรมาบ้างมาเจอกับแดงไบเล่ได้ยังไง
เคยมีบ้านอยู่ที่สาทรมีอะไรมีรถขับ
อ่า
เพื่อนฝูงเยอะแยะแล้วก็มาร้องเพลงในไนท์คลับมั่ง
ค่ะ
แสดงหนังบ้างตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จน เป็นช่วงวัยรุ่นนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้รู้จักกับป๊า
ค่ะป้านี่คือ
คุณแดงไบเล่นี่แหละครับ
ค่ะ
ก็สนิทสนมคบหากันมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
จนมาถึงช่วงที่ป๊าเสีย
ค่ะ จนถึงช่วงนั้น
ครับ แล้วท่านก็ใช้ชีวิตอยู่ในวงการมาเรื่อยๆ
แล้วเขาเขา ค่ะแล้วเขาเออแกเล่าถึง ถึงชีวิตตอนที่คบกับแดงไบเล่ยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเหมือนชีวิตของวัยรุ่นสมัยนี้ครับ
อืม
คือไปเที่ยวตามไนท์คงไนท์คลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ไปเต้นลีลุ่งลีลาดกัน
ค่ะ คุณได้เห็นหนังภาพยนตร์เรื่องนั้นใช่ไหมคะ
ครับได้ดู
คิดว่าเหมือนอย่างที่คุณแม่เล่าไหมคะคุณแม่ว่ายังไง
ก็มีบางส่วนที่คล้ายครับ
อืม
อย่างเช่นงานบวช
อือฮึ
จะมีส่วนที่คล้าย
เรื่องที่เกิดในงานบวชใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าที่มีเอาปืนไปไล่ยิงกันในนั้น ค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็ได้ดู
ครับ
คุณแม่ว่ายังไงบ้างตอนที่ดูหนังเรื่องนั้น
ก็ทีแรกก็ ก็บอกว่ามีหลายอย่างที่มันไม่คล้าย
อืม
ทีแรก แม่กับเพื่อนกลุ่มของป๊าที่ยังอยู่นะฮะ
ค่ะ
สองสี่เก้าเก้าเนี่ยเขาก็
ค่ะ
แอนตี้ไม่ยอมให้ถ่ายทำไม่ยอมให้ ฉายภาพยนตร์เรื่องนี้
อือฮึ
จนคุณอุ๋ยนนทรีได้ส่งคนมาติดต่อ
ค่ะ
เพราะประเด็นแรกคือเขาบอกว่าแม่ตายตายตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นหนังแล้ว
อืม
เพราะ ก็นั่งดูข่าวมันก็ตกตกใจกันฮะอะ แม่ก็นั่งอยู่นี่แล้วบอกว่าแม่ตายแล้ว
อืม
ก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าไม่ยอมกัน
อ
ก็เลยมีการประนีประนอมกันขึ้นมา
ืม อืม
จนแกยอมมา
คือในหนังบอกตายแล้ว
ครับ
อ่าแต่ตัวจริงยังนั่งอยู่
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เออก็เป็นเราก็ตกใจเหมือนกันนะเนาะ ค่ะ
เอาประวัติเขามาแต่ไม่สืบไม่สืบหาเจ้าของประวัติให้ดี
อ๋อคือเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่มีการมาหา
ครับ
จนกระทั่งกลายเป็นหนังออกมา เอาละถ้าฉะนั้นในช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อของชีวิตของคุณวัลภานะคะว่าสมัยนั้นเธอฮอตขนาดไหนการเป็นเมียของแดงไบเล่เป็นอย่างไรในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ